รู้หรือไม่ ตลาดเซียงกง มีที่มาจากชื่อศาลพ่อปู่ หากพูดถึงคำว่าเซียงกง หลายคนเข้าใจว่าเป็นคำเรียกแหล่งซื้ออะไหล่รถมือสอง หรือตลาดขายของเก่า แต่จริงๆ แล้วคำว่าเซียงกงนั้น เป็นคำจีนแต้จิ๋ว โดยเซียงหรือเซียน แปลว่าเทวดาหรือเซียน ส่วนกง เป็นคำที่แปลว่าผู้ใหญ่ หรืออาวุโส รวมกันแล้วเซียนกง หรือเซียงกง จึงมีความหมายดั้งเดิมว่า เทพผู้ใหญ่ หรือเซียนอาวุโส ถ้าเป็นศาลแบบไทยๆ ก็คงคล้ายๆศาลพ่อปู่ แล้วทำไมคำนี้ถึงกลายมาเป็นคำที่ใช้เรียกตลาดขายของเก่า หรืออะไหล่รถยนต์มือสอง และมีศูนย์เซียงกงหลายแห่ง กระจายไปทั่วทั้งในกรุงเทพและจังหวัดต่างๆ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในอดีตช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง บริเวณย่านตลาดน้อย หรือเยาวราชใกล้วงเวียนนิวโอเดียน มีธุรกิจของคนจีนในย่านนั้นประกอบอาชีพค้าขายอะไหล่รถยนต์เก่า ขายจักรยานเก่า เนื่องจากมีรถที่ใช้ในสงครามปลดประจำการอยู่มาก จนธุรกิจขยายตัว จนต้องมีการนำเข้าอะไหล่จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอะไหล่ใช้แล้วยังนำไปสร้างรถตุ๊กตุ๊ก รถอีแตน จนกลายเป็นย่านขายอะไหล่มือสองขนาดใหญ่ ซึ่งบริเวณดังกล่าว มีศาลเจ้าจีนชื่อศาลเจ้าเซียงกง ตั้งอยู่หลังโรงหนังโอเดียน จากนั้นพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณนั้น จึงใช้คำว่าไปเซียงกง หรือขายเซียงกง เพื่อหมายถึงการไปซื้อขายของเก่าในย่านนั้น จนกระทั่งคำว่าเซียงกง กลายเป็นคำใช้ทั่วไป เรียกตลาดค้าขายของเก่า หรือย่านอะไหล่รถยนต์เก่า ดังนั้นเซียงกงไม่ได้แค่เป็นตลาดขายของเก่า หรือแหล่งอะไหล่รถยนต์มือสอง แต่มีที่มาจากศาลพ่อปู่ เทพเจ้าประจำถิ่นของชาวไทยเชื้อสายจีนในอดีตนั่นเอง